มานะครับเด้อกินข้าวนำกัน
โอ้
โอ้เขาปั้นไงนะวะคำเดียวเลยบ่
อืมบ่ได้
ไอ้ผู้ทวงกับทวงครับทวงแน่
บ่ได้ตายแล้วคนถ่วงหลายบ่เนาะ
กำลังจะกินมันถ่วงมาถ่ายคลิป
อ๋อ เนาะเนาะบ่น่าเด้ไปใส่เบ็ดกินออมเนี่ยครับ
หมันว่าหมันกะตามนั้นละ
โอ้อืมก็ว่ากันอีกเทื่อนึง
อืม
กินออมเนื้อก่อน
ตัวความเป็นไงตัว คน คนปวดเขียวเศร้าไหม จัดอมเหนือเลย
เออเศร้าอ่ะพวกครับ
คนปวดเขียวเศร้าไหม
แถวเนี่ยเลย
มาเด้อครับเด้อกินน้ำกันแซ่บๆกันนี่อมเหนือแซ่บ
ต่อเจียใส่เล็บโตเลย
ๆจอดครับ อืม มันหอมๆอืม
เอาเอาเอาตับตับตับฮะตับ ตับตับ
ตับ
ตับครับตับ
นั่นเตาบ่
ตับ
โอ้
โอ้
ย
โหกินรถปัง
ปันค่าเว้ย
งูเจะของเสียบตัวนะเจ้า
หึ
งูเจะของเสียบ
มันบ่
อืมกินเบิ้ง
เอาจีละกำลังจะเดือนฮ้อนเว้ยเห็นไหมในการบ่
คือเก่า
คือเก่าแซ่บคือเก่าฝีมือพ่อครัว
สรุปมันเขาเขาเครื่องปลุกหมดเลย
อืมธรรมดา
เน้น เน้นชูรสว่ะ ขาดบ่ได้ชูรสนี่
บอกว่าทางใด
ฮะ
บอกว่าทางใดเนี่ย
พ่อครัวทางยโส
อืมขึ้นซื้อเพิ่นอยู่แล้วทั้งนั้นน่ะเฮ็ดลาบเฮ็ดออมนี่ทั้งยโสเพิ่นคักเด้
อื้อหือ
อีดีเด้
เอาต้องยอมยอมอีหลี
ยอมยอมยอม
เฮ็ดอ่อมนี่
เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นนะเจ้าของ
แซ่บอีหลียอมครับผมอะแต่ก็เฮ็ดเป็นอยู่อย่างเดียวล่ะอย่างอื่นนี่บ่เป็นแล้ว
ตำบักทั่วกับที่หนึงคือกัน
โอ้ตำบักถั่วก็แซ่บ
อืม
ทอดปลาก็แซ่บตำบักถั่วก็แซ่บอ่อมก็แซ่บ
สวยจะได้
อืมตรวจจะได้อีกวะ
อีกอันหนึ่งเด้
หืม
ไก่ใต้น้ำก็แซ่บเด้
เดี๋ยวก่อน
ไก่ใต้น้ำก็แซ่บกันอื้อหือ
สวยจะได้ไปเอาลูกกินลงมาหรอก
เด็ดคัก เนี่ย
อืมนี่คือลูกอ่านน้ำมันเลย
นายบักเซบบ่ อืม
อืมมันนึกกับบุตรยังไงเลย
ต่างกันครับผม
เอาไปสร้างให้ไปเดี๋ยวสร้างให้เงินชิปคนเอาให้หลายอยู่เดือนนี้
สุดยอด
บ่บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดหยังเลยแต่ว่าแบ่งแบ่งสมันมาเลย
แน่นอนอยู่เนาะเฮ็ดอยู่นั่นล่ะว่าเฮ็ดนำกันน่ะ
นี่ตามนี้
สุดยอด
ไปกินอยู่นี่คือดอกเจ็ดเดือนแล้ว
ฝีมือบ่เคยตกอะ
โอ้เดือนกว่าสองเดือนนี่
บ่ได้กินโดนนะ เป็นเดือนอะ
เอาใหม่แซ่บดีว่ะ
เฮ็ดแล้ว
มันบ่ได้แข็งเผ็ด
อืม
บ่เผ็ดเลยนี่นี่ย่านบ่แซ่บคือแบบว่ามันบ่มีพริกแห้งไง
แซ่บอีหลีครับผม อืม
เฮ็ดเป็นหันอยู่
ยอด